ทุกวันจันทร์ค่ะตั้งแต่เวลาประมาณ 7 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 18 นาฬิกา นะคะในส่วนของการเผยแพร่องค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับเด็กสตรีนะคะคนชราหรือผู้ด้อยโอกาสนะคะในเรื่องของการนำเสนอสาระน่ารู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเรานะคะในวัฒนธรรมของเรานั้นคะมีสิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะที่จะนำเสนอถ่ายทอดสู่พี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ใกล้เคียงและในทุกๆพื้นที่ที่ให้การสนใจ ติดตามรับชมรับฟังกับเรานะคะผ่านสื่อเว็บไซต์ที่ www bangphrachon.go.th นะคะ แล้วก็นะคะสามารถนะคะรับฟังได้จากทางเสียงตามสายหรือไร้สายของชุมชนของเรานะคะในทุกๆช่วงในช่วงเช้าและช่วงตอนเย็นนะคะนั่นคือระบบที่เรากระจายเสียงออกอากาศณห้องออนแอร์สำนักงานเทศบาลตำบลบางพระค่ะการสร้างนวัตกรรมองค์ความรู้สู่สาธารณะนี้นะคะเป็นการเผยแพร่การเรียนรู้เพื่อสร้างให้พนักงานของเรานะคะเป็นเทศบาลฐานปัญญานะคะแล้วก็สร้างความสนใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะพี่น้องชุมชนทั่วไทยทั่วโลกทีเดียวเลยนะคะสามารถรับชมและรับฟังสัญญาณภาพและเสียงนะคะของการออกอากาศในทุกๆวันจันทร์และในภารกิจต่างๆที่เทศบาลนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไทยทั่วโลกทีเดียวนะคะ จึงเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะจึงจัดทำโครงการขึ้นนะคะเพื่อให้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และเป็นการพัฒนาบุคลากรขององค์กรของเรานะคะเป็นการสร้างนวัตกรรมนะคะการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเปิดช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการนำเสนอข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไทยทั่วโลกนะคะในระบบทีวีออนไลน์นะคะ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะก็คือเพื่อแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะของเว็บไซต์ต่างๆที่ทำให้พนักงานในองค์กรของเราหรือบุคลากรในองค์กรของเรานั้นมีการพัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะมีการเผยแพร่วิสัยทัศน์และภารกิจและกิจกรรมนะคะในแผนงานโครงการมีการเผยแพร่ค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรประเพณีท้องถิ่นนะคะของเทศบาลตำบลบางพระแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงและในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและในพื้นที่ที่มีความสนใจของพี่น้องประชาชนทั่วไทยทั่วโลกนะคะนั่นคือวัตถุประสงค์นะคะของการจัดทำโครงการการสร้างนวัตกรรมความรู้สู่สาธารณะในระบบทีวีออนไลน์ค่ะนะคะนั่นคือสิ่งดีๆนะคะที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในส่วนของเทศบาลตำบลบางพระของเรานะคะได้จัดนำเสนอนะคะเพื่อเป็นการบริการประชาชนให้อีกหนึ่งช่องทางนะคะในการที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและใน จังหวัดใกล้เคียงหรือทั่วไทยทั่วโลกทีเดียวนะคะ ค่ะก็เป็นสิ่งดีๆนะคะที่ในส่วนของคณะผู้บริหารของเทศบาลได้ส่งมอบให้กับ บุคลากรองค์กรของเรานะคะเป้าหมายนะคะเป้าหมายที่สำคัญของการจัดทำโครงการการสร้างนวัตกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สาธารณะในระบบทีวีออนไลน์ที่ www.bangphrachon.go.th นะคะมีเป้าหมายอย่างไรนะคะเรามา เรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็ลองติดตามนะคะว่าเป้าหมายขององค์กรของเรานั้นเราทำโครงการสร้างนวัตกรรมองค์ความรู้สู่สาธารณะในระบบทีวีออนไลน์ซึ่งสามารถแพร่ภาพและชมฟังทั้งเสียงและภาพของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานในองค์กรของเรานะคะซึ่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเป็นผู้ส่งมอบ